test มอเตอร์ปรับรอบนะครับ สิบสอง จุดห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ร้อยยี่สิบ วัตต์ สิบสอง เค ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง รอบต่อนาทีครับ ปรับช้าเร็วได้นะครับ ปรับช้าเร็วได้ตามใจลูกค้าเลยครับ กล้องปรับตัวนี้ซ้ายขวาได้นะครับ รับซ้ายขวาได้เลยครับ นี่ไฟเข้า เอ ซี ไฟเข้า ซ้ายขวาได้ อันนี้หมุนซ้ายอยู่นะครับ รับขวาก็ได้ครับ